เปิดโลกการลงทุนโดยธนาคาร CIMB ไทย มหกรรมการเงิน Money Expo โคราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะคุณแพนคะสำหรับสัปดาห์นี้แล้วจริงๆก็ต้องจับตาดูนะคะการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐแต่ว่าก็ทำให้หุ้นในบ้านเราเนี่ยปรับตัวลงมาแล้วในสัปดาห์นี้ในช่วงนี้จะมีข่าวอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะว่าเป็นประเด็นที่หลายๆฝ่ายติดตามกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการประชุมนั้นจะเริ่มการตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้นะคะวันที่
ค่ะ
29 แล้วก็ 30 กรกฎาคมค่ะที่จะมีการเปิดเผยนะคะว่าทิศทางของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐนั้นจะเป็นเช่นไรสิ่งหนึ่งที่ทางด้านของโลกนั้นมองอยู่นะคะแล้วก็มีความกังวลนั่นก็คือว่าถ้าหากว่าสหรัฐมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะคะจะส่งผลทำให้ทิศทางของความน่าสนใจในการลงทุนของตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นปรับตัวลดลงเนื่องจากว่าจะมีเม็ดเงินส่วนหนึ่งนะคะไหลเข้าสู่ทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นหลังจากคาดการณ์ว่ากระแสเศรษฐกิจนั้นน่าจะเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูบ้างนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่มองกันแล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะตัดสินใจลดอีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า QE นั่นเอง 1.5 หมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่ผิดโผนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามการสำหรับการลงทุนในตลาดเอเชียเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าทิศทางของผลประกอบการในไตรมาสที่ 2 นั้นยังเป็นประเด็นนะคะที่เฝ้าติดตามกันนะคะว่าทิศทางของผลประกอบการนั้นจะเป็นเช่นไรค่ะส่งผลทำให้ทิศทางของตลาดหุ้นในเอเชียยังคงสดใสนะคะยกเว้นบางตลาดที่มีการปิดทำการส่วนใครค่ะถ้าหากว่ามองไปนะคะในทิศทางของการลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหุ้นไทยในมุมมองของนักลงทุนนะคะที่เป็นนักลงทุนสถาบันหรือว่านักลงทุนต่างชาตินั้นจะมองกลับเข้ามาในการลงทุนของตลาดหุ้นไทยอย่างไรค่ะวันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณกิติชาสิริสุขอาชาค่ะ Head of Retail Research นะคะจากทางด้านของ CIMB ไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติชาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ในมุมมองหนึ่งนะคะถ้าหากว่าเรามองไปในทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยณปัจจุบันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าต่างชาติเริ่มมีการไหลเงินเข้าสู่บ้านเราเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสัดส่วนไม่มากหรือว่าไม่หนาตาสักเท่าไหร่ในมุมมองนี้เนี่ยถ้าหากว่ามองไปในกลุ่มของนักลงทุนสถาบันหรือว่าต่างชาติเองเขาประเมินความน่าสนใจในการลงทุนตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่านักทุนต่างประเทศเองนะครับในตอนแรกนะครับถ้าเรามองย้อนไปปีที่แล้วนะครับจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
หลังจากที่มีการประกาศนะครับว่าจะทยอยลดตัว QE จากทางอเมริกานะครับนักทุนต่างประเทศก็มีการขายหุ้นออกมาหนักพอสมควรนะครับขายไปทั้งสิ้น 190,000 ล้านนะครับทีนี้พอปีนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากในช่วงต้นปียังมีปัญหาเรื่องการเมืองอยู่นะครับนักทุนต่างประเทศก็เลยยังมีการขายหุ้นอยู่ต่อเนื่องออกมาอีกนะครับประมาณ 40,000 ล้านนะครับแต่ว่าหลังจากที่คสช.เข้ามาดำเนินการจัดการนะครับในเรื่องปัญหาการเมืองก็ปรากฏว่า ในช่วงแรกนะครับที่มีการประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็การทำรัฐประหารเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยยังขายอยู่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกองทุนบางกองก็จะมี กฎข้อบังคับนะครับว่าถ้ามีการทำเหตุการณ์ทางการเมืองอะไร ต่างๆนี่นะครับก็จะทำให้ต้องมีการขายหุ้นออกไปก่อนนะครับดังนั้นระยะสั้นตอนนั้นเนี่ยในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนักลงทุนต่างประเทศก็เลยมีการขายหนักออกมานะครับแต่หลังจากนั้นพอสถานการณ์มันคลี่คลายลงนะครับก็เริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นว่าการเมืองนิ่งนะครับเศรษฐกิจเริ่มน่าจะกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นนะครับนโยบายต่างๆของคสช.ออกมาเนี่ยต่างชาติก็ให้การยอมรับนะครับก็เห็นได้ว่าในเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศกลับมาซื้อสุทธินะครับทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
18,000 ล้านบาทนะครับมุมมองเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้องเตือนนิดนึงก็คือว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกมากนักแล้วนะครับถ้าเทียบในภูมิภาคเอเชียด้วยกันนะครับจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยขึ้นมาเป็นอันดับ3เลยนะครับหมายถึงว่าการเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่ปรับขึ้นมารองจากตลาดอินโดนีเซียแล้วก็อินเดีย2ตลาดซึ่งมีการเลือกตั้งในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นมุมมองของต่างประเทศที่มองในตลาดหุ้นไทยในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจแต่ในเรื่องของราคาเองอาจจะยังไม่ถูกมากนักเพราะฉะนั้นว่าในระยะสั้นเนี่ยนะครับนักลงทุนต่างประเทศเองอาจจะยังไม่ได้ซื้อลงทุนตรงระดับเลเวลดัชนีที่
ค่ะ อืม ค่ะ
1,540 ถึง 50 จุดตรงนี้มากนักนะครับแต่ว่าถ้าลงมาเนี่ยแน่นอนว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ยรอจังหวะในการเข้าซื้อเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
downside ของตลาดไทยเนี่ยก็จำกัดอยู่นะครับ
ค่ะจากการมองของทิศทางนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็มีความคาดหวังค่ะว่าเม็ดเงินที่ไหลออกไปก่อนหน้านี้กว่า 200,000 ล้านนะคะมีโอกาสที่จะกลับคืนมาเราประเมินว่าทิศทางเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนบ้างอะคะ
ทิศทางก็คงมีกลับคืนมาแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้ามองในแง่ของเปอร์เซ็นต์การถือครองของนักลงทุนต่างประเทศที่ถือครองในตลาดหุ้นไทยเองนะครับเคยขึ้นไปสูงสุดนะครับคือหมายถึงว่า
ค่ะ
100% ที่มีหุ้นไทยนะครับต่างชาติเคยถือหุ้นประมาณ
ค่ะ
37% นะครับ
ค่ะ
วันนี้ลงมาอยู่ที่ระดับประมาณแค่ 33% เท่านั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่ายังลดจากระดับสูงสุดเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่านะครับในเรื่องของตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเองที่มีการฟื้นตัวนะครับหลังจากภาพการเมืองนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกที่มีการฟื้นตัวก็จะทำให้นักลงทุนต่างประเทศเองกล้ากลับเข้ามาซื้อตลาดหุ้นไทยมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าการจะซื้อระดับถึง 200,000 ล้านบาทผมคิดว่าคงไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะว่าเนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สภาพคล่องการเงินในตลาดโลกมีเยอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตลาดโลกเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอยู่ก็เลยมาลงในตลาดเกิดใหม่นะครับ
ค่ะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนค่ะในช่วงนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยในส่วนของ CIMB นั้นมองอย่างไรบ้างคะ
ช่วงสั้นเลยนะครับเรามองว่าตลาดขึ้นมาเยอะเนี่ยน่าจะต้องเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
trading buy คือหมายถึงว่าซื้อเล่นเก็งกำไรระยะสั้นๆนะครับไอการที่จะถือลงทุนระยะยาวในระดับดัชนีปัจจุบันเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนจำกัดนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าระยะสั้นๆเลยนะครับเราก็แนะนำนะครับว่าควรจะมีการมองเก็งกำไรหรือ
ค่ะ
selective buy ในหุ้นที่คาดว่าจะมีผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมาดีนะครับซึ่งผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
2เนี่ยจะเริ่มประกาศตั้งแต่ประมาณต้นเดือนหน้าสิงหานะจนถึงประมาณกลางเดือนหน้าก็จะทยอยประกาศผลประกอบการออกมาก็ให้เล็งตัวที่มีผลประกอบการดีในไตรมาส 2ไว้เป็นหลักนะครับ
ค่ะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับคือผลประกอบการดีในไตรมาส 2ที่เราประเมินไว้นะครับอย่างเช่นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับก็จะมีตัวพฤกษานะครับมีศุภาลัยนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มอื่นๆนะกลุ่มโรงพยาบาลก็จะมี BGH นะครับกลุ่มอาหาร ก็จะมี CPF นะครับมีตัว MK Suki นะครับมี GFPT นะครับมี TUF แล้วก็กลุ่มสื่อสารก็จะมีตัวไทยคมที่ผลประกอบการจะออกมาดีนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ชัดเจนขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าหลายๆคนนะคะอยากจะประเมินทิศทางของการลงทุนให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะช่วงระยะเวลานี้ทำไมเราถึงต้องสอบถามนะคะว่าในมุมมองของโบรกเกอร์ต่างชาติที่ทางด้านของ CIMB ไทยนั้นก็จะมีบทวิเคราะห์นะคะจากสถาบันชั้นนำนะคะในส่วนของในเครือ CIMB เนี่ยหลายๆประเทศทั่วโลกด้วยนะคะก็จะมีการประเมินว่าทิศทางของตลาดหุ้นไทยนั้นมีความน่าสนใจในการลงทุนเช่นไรเช่นเดียวกันค่ะเราจะเห็นได้ว่าทิศทางของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ค่อนข้างสดใสนะคะโดยที่ตลาดหุ้นไทยนั้นยังสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้หลังจากเมื่อวานนี้จะเห็นว่ามีการปรับพักฐานค่ะเนื่องจากแรงเทขายทำกำไรของกลุ่มกองทุนหรือว่านักลงทุนสถาบันนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีหุ้นหรือว่ากองทุนที่เข้ามาซื้อขายในลักษณะของ Trigger Fund ก็คือกำหนดล็อกเป้าหมายอัตราผลตอบแทนเอาไว้พอถึงเป้าหมายก็อาจจะต้องมีการทำกำไรออกมาบ้างนะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยยังมองที่ทางเชิงบวกอยู่จะเห็นได้ว่าบลจ.ต่างๆนั้นก็ยังมีการออกกองทุนประเภท Trigger Fund ออกมาเพื่อที่จะเอาใจนักลงทุนที่สนใจจะล็อกการลงทุนนะคะให้ได้ผลตอบแทนจากที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามมีความเสี่ยงนะคะยิ่งลงทุนเชิงรุกความเสี่ยงยิ่งมากดังนั้นต้องมีการประเมินความเสี่ยงของตนเองด้วยค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะลงทุนค่ะแล้วก็มองว่าทิศทางของตลาดหุ้นต่างประเทศอะไรที่น่าสนใจอะไรกันบ้างนะคะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษเลยค่ะ
ปัจจัยที่ใช้ในการตัดสินใจเข้าลงทุนในตลาดหุ้นของประเทศใดประเทศหนึ่ง นอกจากการประเมินทิศทางเศรษฐกิจขาขึ้นแล้ว ยังมีทั้งความชัดเจนด้านการเมือง มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ปัจจัยโครงสร้างด้านประชากร รวมไปถึงค่า PE ratio ที่ยังอยู่ในระดับต่ำ เป็นตัวสะท้อนโอกาสความน่าสนใจในการเข้าลงทุน จากการประเมินความน่าสนใจที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมา จะเห็นเม็ดเงินลงทุนที่ก่อนหน้านี้ไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นสหรัฐ จนดันให้ดัชนีขึ้นเหนือระดับ 17,000 จุด จากความคาดหวังการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ มาในรอบ 1 ปีที่ผ่านมา เริ่มมีการกระจายออกเข้าสู่ตลาดที่กำลังพลิกฟื้น อย่างตลาดหุ้นยุโรป
ในแง่ของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ย ปีนี้ตลาดหุ้นไม่ได้ไปไหนมากนักนะครับแล้วก็สัญญาณการฟื้นตัวของยุโรปเนี่ยก็ได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ก็ยังไม่เข้มแข็งและคิดว่าในแง่ของผู้ดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ย ในประชาคมยุโรปเนี่ยก็น่าจะมีมาตรการที่จะช่วยกระตุ้นทำให้ภาคเศรษฐกิจเติบโตขึ้นแล้วก็ช่วยกระตุ้นทำให้ตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยไม่ต่ำจนเกินไปนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทางด้านภาคเศรษฐกิจโดยภาพรวมแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในทวีปยุโรปนั้นรวมถึงทั้งน่าจะทำให้เขาเรียกว่า sentiment นะครับหรือความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนในตลาดหุ้นดีขึ้นว่าถ้าหากว่ามีการใช้มาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจหรือมาตรการผ่อนคลาย
ความน่าสนใจไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น ยังมีไฮไลท์ในประเทศโซนเอเชีย ที่ยังสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุน จากโอกาสการเติบโตตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรายประเทศ และการฟื้นตัวอย่างมีเสถียรภาพ ท่ามกลางความกังวลที่มากเกินไปในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน อย่างตลาดหุ้นจีนและญี่ปุ่น
ต้องบอกว่า ยังอยู่ในระดับที่ต่ำยังไม่ได้พุ่งขึ้นมานะครับแต่ว่าในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ GDP เขาโตปีหนึ่ง 7% ปลายๆ 8% ต้นๆนะครับ ผลตอบแทนหรือว่าผลกำไรของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่เมืองจีนเนี่ยเติบโตประมาณปีละ 12% นะ4ปีก็โตขึ้นมา 50% เพราะฉะนั้น PE ratio เนี่ยเนื่องจากราคา index ไม่ขยับเลยตัว price นี่อยู่กับที่ แต่ earning มันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น price to earning ratio หรือ PE ratio ตลาดจีนตอนนี้อยู่ประมาณ 8 เท่านะครับต้องบอกว่าถูกที่สุดในตลาดกำลังพัฒนา
จากการประเมินความน่าสนใจต่างๆ เหล่านี้ จึงเป็นตัวบ่งบอกโอกาสในการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนในระดับภูมิภาค ย่อยลงมาในระดับประเทศ ลึกลงมาในรายกลุ่มอุตสาหกรรมในประเทศนั้นๆ จึงเป็นที่มาของการเคลื่อนย้ายเม็ดเงินลงทุน ไปยังตลาดที่น่าสนใจ มีโอกาสสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในระดับที่น่าพอใจ
แน่นอนนะคะว่าเรื่องราวของการลงทุนการปรับพอร์ตนั้นอย่าละเลยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับนวัตกรรมอย่าได้สบประมาทค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะเข้าไม่ถึงเรื่องของนวัตกรรมนั้นอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วโอกาสในอนาคตข้างหน้าค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจไทยนะคะ วันนี้มีไอเดียที่น่าสนใจค่ะใน AEC Tips มาฝากกันค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่ประเทศไทยมีโอกาสได้จัดงาน Japan Expo Thailand ซึ่งไม่ได้ตอบโจทย์แค่เฉพาะผู้ที่หลงใหลในกระแสญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ แต่หมายถึงเม็ดเงินมหาศาลที่จะหลั่งไหลมาสู่ไทยด้วย รัฐบาลญี่ปุ่นผสานความร่วมมือกับสถานีโทรทัศน์และค่ายเพลง ร่วมสร้างมิติใหม่ให้กับวงการโทรทัศน์และบันเทิงไทย มุ่งหวังสร้างไทยให้เป็นศูนย์กลางการซื้อขายคอนเทนต์แห่งภูมิภาคเอเชีย ตอบรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 ในการจัดงาน Japan Expo Thailand สร้างโอกาสทางธุรกิจแก่ไทย ซึ่งเป็นโอกาสที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ หากโยกย้ายฐานจัดงานจากฝรั่งเศสมาสู่ประเทศไทยจริง ๆ นั่นหมายถึงจะช่วยลดต้นทุนผู้ซื้อคอนเทนต์ของญี่ปุ่น ไม่ต้องบินไปไกลถึงฝรั่งเศส แถมเปิดโอกาสการท่องเที่ยวของไทยด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะว่าเม็ดเงินมหาศาลเนี่ยจะไหลเข้ามานะคะ สร้างโอกาสทางด้านของธุรกิจให้กับคนไทย รวมไปถึงการท่องเที่ยวไทย แล้วก็จะทำให้คนไทยนั้นเกิดไอเดียแปลกๆใหม่ๆในด้านนวัตกรรมเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ